วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวอาหารกลางวันกินนะคะ ก็เลยให้เด็กๆไปซื้อ อิดลี่ซามเบอร์มากิน ตกลงกันว่าอยากกินอิดลี่ซามเบอร์ อิดลี่ซามเบอร์ก็คือ น่าจะเรียกว่าเค้กข้าวอะค่ะ กินกับแกงส้มอินเดีย มาซื้อที่ร้านนี้นะคะ ไม่ไกลจากบ้านมาก เขาไม่ได้ขายแค่อิดลี่ซามเบอร์ เขาขายหลายอย่างมากเลย ทั้งซามโมซ่า ทั้งขนมหวาน ชาร์ตคาโชรี่ คือมาร้านเดียวเนี่ย ได้ทั้งคาวทั้งหวานไปเลยนะคะ ขนมหวานก็มีหลากหลายมาก กินไม่ไหว อย่าไปกินเลยหวานตัดขา ดูอย่างเดียวพอ แล้วที่ร้านเนี่ยขายแบบราคาย่อมเยามากนะคะ ทุกอย่าง อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าขายดีมาก ถ้ามาตอนเย็นๆนี่นะไม่ต้องพูดเลย คนมุงจนแบบว่าร้านเต็มต้องเกินออกมาตรงถนนเลย อันนี้เราจงใจที่จะมาตอนร้านเพิ่งเปิด ซื้อกลับมากินบ้านนะคะ กินอะไรคะ
แอบไทย
ไม่ได้แอบถ่ายเห็นเห็นเลย ถ้าแอบถ่าย แล้วจะเห็นได้ยังไง
อิดลี
หัวเราะหัวเราะ อิดลี่
อืมร้อนมาก and หิวมาก
อืม หิวก็รีบกินไป
แกไม่สวย
อุ้ยไม่ต้องห่วงสวยหรอกป่านนี้แล้วแกงอะไรอ่ะ
กลัว
ในอีวะละคาโตรี่ไหม
เอ่อक्या बोलते हैं इसको มะเขือเทศ
เออก็บอก
แต่तुम तुम बोली ingredient
แกงอะไร
सांबर।
อืม เปรี้ยวไหม
แซมกินอะไร อิดลี่ซามเบอร์
อร่อยไหม
อร่อยแม่กินอะไร
อิดลี่ซามเบอร์ ซื้อมาเหมือนกันกินด้วยกันป๊าบ
อร่อยไหม
อร่อยมาก